รูปร่างและขนาด สูง เตี้ย ต่ำ สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับการเตรียมความพร้อมทางคณิตศาสตร์กันอีกครั้งนะคะ ในวันนี้จะพาน้องๆมาเที่ยวสวนสัตว์กันค่ะ ภายในสวนสัตว์แห่งนี้มีสัตว์อยู่มากมายหลายชนิดค่ะ น้องๆช่วยตอบหน่อยสิคะ ว่ามีสัตว์อะไรกันบ้าง ยีราฟ ช้าง เสือ กวาง ลิง เต่า กระต่าย นกแก้ว น้องๆสังเกตสิคะว่า สัตว์ในฝูงนี้มีอะไรต่างกันบ้าง ดูเจ้ายีราฟสิคะ มีอะไรที่เด่นกว่าสัตว์ตัวอื่นๆ ใช่แล้วค่ะ มันสูงกว่าสัตว์ตัวอื่นๆ เอ๊ะ แล้วตัวไหนเอ่ยที่เตี้ยกว่ายีราฟบ้าง เห็นไหมคะว่าสัตว์เหล่านี้มีความสูงแตกต่างกัน บางตัวก็ สูง บางตัวก็ เตี้ย น้องๆสังเกตเห็นความแตกต่างของสัตว์เหล่านี้กันไหมเอ่ย คำว่าสูง และเตี้ย หรือต่ำ เป็นคำที่ใช้ในการเปรียบเทียบขนาดในด้านความสูงค่ะ เช่น กวางกับกระต่าย เราจะเห็นว่า กวางนั้นสูง ส่วนกระต่ายนั้นเตี้ยค่ะ น้องๆลองมาเปรียบเทียบความสูงของสัตว์เหล่านี้กันดูนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
จากภาพนี้น้องๆมาช่วยกันตอบคำถามต่อไปนี้กันหน่อยนะคะ ใครสูงที่สุด ใครสูงเท่ากับครูการดา
ใครเตี้ยกว่าพัดบ้าง น้องๆสามารถคลิกเลือกคำตอบได้มากกว่า1คำตอบนะคะ
ใครเตี้ยที่สุด ใครสูงกว่าแม่ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ เข้าใจความแตกต่างระหว่างสูงและเตี้ยแล้วใช่ไหมคะ ครั้งหน้าเราจะมาเตรียมความพร้อมทางคณิตศาสตร์กันต่อนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ